ถ้าเจื้อนสามารถทำได้ตั้งแต่ในบ้าน เจื้อนช่วยแยกให้หน่อยว่า แก้ว ขวดพลาสติก อะไรกัน ขยะมูลฝอยใช่ไหมมันจะมีอยู่ 4-5 ถังนี่แหละ แล้วก็สารเคมี มันน่าจะมีไม่เกิน5ถัง ใส่มัน5ถุงเลยเจื้อน แยกไว้หน่อย เอาถุงที่จะทิ้งนั่นแหละเจื้อน แยกเลย นะ เจื้อนบอก ผู้ปกครองอ่ะ บอกเป็นไปได้ไหมอย่าไปสั่งนะ เป็นไปได้ไหมผู้ปกครอง ช่วยแยกขยะให้หน่อย มันจะได้ออกไปตามช่องทางที่มันง่ายที่สุดเวลาคน ที่มาเก็บ เห็นไหมครับเขาจะนำไปทำอะไรต่อเรื่องของเขาแต่มันแยกจากต้นทางอันที่สอง เจื้อนช่วยสะกิดหน่อยว่าผู้ปกครองเป็นไปได้ไหมเวลาขับรถเวลาใช้สาธารณะร่วมกัน ให้อะไรครับให้ใจเย็นๆหรือเขาเคารพกฎกติกา สาธารณะ บนถนนนั่นแหละครับ หรือภาคพื้นสาธารณะนะเจื้อนนะนี่เจียนฝากหน่อยนะข้อที่3คือ เจื้อนถ้าเจื้อนเป็นชาย โดยเฉพาะแน่นอนนะชอบคอรสอนวัยตอนต้นแต่ชายชายกันนะ เจื้อนขอความกรุณา ให้ความสะดวกสบายกับเพศแม่ ตั้งแต่ช่วงเราวัยเราเข้าไปเลยเจื้อน เพื่อนเราพี่เรา ผู้ปกครองเราใครก็ตามที่รู้ว่าเป็นเพศแม่นะเจื้อน อำนวยความสะดวกให้ไปเลย 60% 45% 50 55 คือต้นทุนเรามีไหมถ้าต้นทุนเรายังไม่มีก็ยังไม่ต้องให้อำนวยความสะดวกมันได้ตั้งแต่อะไรครับการคิด เห็นไหมครับคิด คำพูด อากัปกิริยา เห็นไหมครับ คิด คำพูดออกปากมาคิดมันไม่มีใครรู้เราแต่เราคิดที่จะ ให้เขาก่อนโดยเฉพาะเพศแม่ พูดก็เป็นภาษา ดอกไม้ขอร้อง ปรึกษา ใช่ไหมครับ ข้อหารืออะไรก็ตามอย่าใช้คำสั่ง เป็นไม่ได้อย่าใช้คำสั่งอย่าสั่ง โอเคนะครับนี่คือคำพูดเนาะอากับกิริยาอย่าทำแบบเจียน เจียนนี่เป็นการนำเสนอเป็น present โอเคไหมเป็น content 3D อากับกิริยาให้ อะไรครับให้สำรวม เราไม่ต้องไปแสดงออกปึ้งปั้งกับเพศแม่ เนาะ ให้สำรวมกับเพศแม่ นะครับ ชัดเจนนะเจื้อน โอเคนะ นี่คือเจียนฝากเจื้อนไว้หน่อยนะครับส่วนทั่วๆไปใดๆเจื้อนปรับเอาตามสถานการณ์แห่งความเป็นจริงโดยสัญชาตญาณ นะครับออกสังคมปุ๊บให้เขาก่อนให้ด้วยความคิด เพราะว่าเรายังให้โดยอากัปกิริยาไม่ได้เมื่อกี้ข้อสุดท้ายคือการกระทำคือหลังๆมาวาทกรรมสู้ๆนะเนี่ยเริ่มจะเหียกแล้วนะครับใช้ไม่ได้กับ มุมหนึ่งมุมใดที่มีความบอบช้ำเยอะๆสู้ๆนะจะถูกงดใช้เพราะฉะนั้นมันก็จะมีอย่างนี้นะความคิด คำพูดอากัปกิริยาการแสดงออกและการกระทำถ้าสู้ๆนะต้องไปด้วยการกระทำแล้วเจื้อน โอเคนะครับ คำว่าให้กำลังใจมันเป็นเพียงแค่ภาษา นะครับให้กำลังใจมันเป็นเพียงภาษามันใช้ได้กับเฉพาะมนุษย์พันธุ์พิเศษที่สามารถคิดและเป็นจริงได้เช่นคิดเชิงธรรมชาติตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปอันนั้นเป็นยอดมนุษย์ซึ่งส่วนมากอยู่ในทีวี ในชีวิตจริง เวลาคิด นะครับเวลาคิดก็คือ ไม่ให้ร้ายนั่นเองครับ อะไรก็ได้คิดออกมาให้ร้ายเขา โอเคนะนี่เน้นเพศแม่สัก 80% เลยเจื้อนนะครับ คิดไม่ให้ร้ายเขาไม่เอาเปรียบเขาแค่นี้คำพูดเราอากัปกิริยาและก็การกระทำเรามันจะอยู่ภายใต้เงื่อนไขความคิดของเราเองโอเคนะครับเนี่ยนะเจียนฝากไว้3อย่างนะกติกาในการใช้รถใช้ถนนเราไม่มีอำนาจใดๆเราก็แค่เป็นไปได้ไหมป๊าป๊ามัมมะ เป็นไปได้ไหมเนี่ยครับให้หนูนั่งแบบเราไปด้วยกันแล้วพรุ่งนี้ยังมีอยู่ อย่าไปแกล้งใครอย่าไปอะไรใครสะกิดไว้ หยุดซะ เจออะไรบนถนนถ้ามันไม่ปลอดภัยให้หยุดไปเลยต่อให้หนูเข้าสายหนูก็ยอมนี่หนูบอกป๊าป๊ามามาผู้ปกครองไปเลย หยุดก่อนที่มันจะเกิด โอเคไหมครับเพราะส่วนมากตอนนี้ในถนนเนี่ยค่อนข้างแล้วนะครับอยู่ลำบากนะครับ เนาะนั่นคือเรื่องของการใช้รถใช้ถนนข้อที่2คือใช้ในครัวเรือน ก็คือจับแยกสะกิดเลยเป็นไปได้ไหมนะครับทำไม่ได้ไม่เป็นไรแต่ขอให้มันเป็นเรื่องของความนึกคิดไว้ก่อน ไม่ทำให้สาธารณะ สกปรก ไร้ระเบียบด้วยการ จัดจำแนกการ เอาขยะออกจากบ้านนะครับ ไปวางไว้หน้าบ้านมันก็วางไว้สาธารณะเดี๋ยวมีคนมาเก็บอะเนาะ ก็จับแยกเป็นไปได้ไหมเนี่ยเอาเป็นไปได้ไหมก่อนนะแค่ความคิดนะครับ สุดท้ายคือเรื่องของเพศแม่ เจื้อน อย่าให้ร้ายเพศแม่อย่าไปรังแกเพศแม่นั่นเองความนึกคิดเนาะเจอที่ไหนถ้าช้อนได้ช่วยได้ สะกิดได้ ดูแล้วว่าสถานการณ์นั้นเรากี่เปอร์เซ็นต์ ถ้ามันเกินกว่า 95% 85 ค่อยว่ากันนะครับก็ดูแล้วแต่เหตุปัจจุบันชัดเจนนะเจ้านะโอเค เมื่อช่วงต้นเนี่ยนะครับจำได้ง่ายรู้ได้ง่าย บันทึกได้ง่ายเนี่ยครับคือสิ่งที่เจียน ฝากไว้เพราะว่า ดวงตาใสๆของเจื้อนเนี่ยครับเจียนอยากจะให้ถนอมไว้เลยทั้งเจื้อนหญิงและเจื้อนชายแต่ส่วนมากคนที่ตามเจียนอยู่จะเป็นเจื้อนชาย ก็ เป็นฮีโร่ในความเป็นจริงที่เป็นธรรมดา เนาะเป็นประโยชน์ต่อคนรอบข้างเมื่อเราออกนอกบ้าน แต่เราจะซุกซนในบ้านมันก็เฮฮาปาร์ตี้ ในช่วงวัยของเรานะครับเอาล่ะเพราะฉะนั้นเจียนก็จะพูดเรื่องของคอรสอนไอ้ตัวคอรสอนมันคืออะไรเจือนนี่เจือนต้นกับเจือนปลายโอเคไหมครับเจือนกลางถ้าหลุดเข้ามาก็ถือว่าเป็นผลพลอยได้ เจือนต้นครับ สิ่งที่เจียนนำเสนอคือคอรสอนในสภาพสังคมในสภาพบ้านเราปัจจุบันตอนนี้ เราก็แทบจะไม่ได้รับข้อมูลข่าวสารแต่ณปัจจุบันเขาเถียงกันอยู่ว่า จะใช้หรือไม่ใช้ไอ้ปิดปากปิดจมูก อันนั้นเขาเถียงกันในส่วนใดๆ ก็คือส่วนของภายนอกส่วนของเราล่ะ มันมีตัวเรากับในตัวเราเห็นไหมตัดต่อแล้วนะเจื้อนอยู่ที่บ้านไหนก็ได้อยู่ในสังคมไหนก็ได้ตรงจุดนี้เจื้อนพิจารณาดีๆ เจียนนำเสนอเรื่องนี้เจื้อน ภาษานี้เป็นภาษาของเผ่าแอลมี่อวารอนที่เจียนมาบอกเจื้อนต้น เห็นนะครับเจื้อนต้นสามารถใช้ได้ด้วยการจำเลยครับเจื้อน งอก ดครส 63-64 T 10อย่าไปสนใจว่ามันคืออะไรช่างมันเพราะเจียนจะพูดอย่างเงี้ยประจำงอกคือคำว่าประกาศก็คือการใช้อากาศหรือธาตุปรมัตถ์ธาตุปรมัตถ์เจื้อนเป็นธาตุที่ เป็นธาตุอิสระไม่ขึ้นตรงกับใคร แต่มันเหมือนกับถูกห่อหุ้มไว้ หรือเหมือนกับไข่แดงมีไข่ขาวไข่ขาวมีเปลือกไข่ ไอ้จุดนี้แหละครับเจื้อนเราจะ กินไข่แดงให้ได้เพื่ออะไรครับ เพื่อที่ว่าผู้ใหญ่เขาถกเถียงกันเรื่องของสาธารณะก็คือใช้หรือไม่ใช้ปิดปากปิดจมูก ประเด็นของประเด็นก็คือถ้าเจียนจะบอกเจื้อนก็คือว่าถ้าครั้นี้ ส่วนมากนะเจียนเขาว่ากลัวเจ็บกลัวตายมากกว่า ไอ้ส่วนความกลัวที่จากปิดปากปิดจมูกเนี่ยเพราะอะไร บางคนใช้ ก็มีปัญหาบางคนไม่ใช้ก็มีปัญหาสรุปตกลงใช้หรือไม่ใช้ก็อะไรครับก็มีประเด็นเห็นไหมครับคือมีความหลากหลายที่มันไม่คงที่เลยอันนั้นคือเขานะเจื้อน เมื่อเป็นเขาเราทำไงเจื้อนงี้ครับ งอกองครับประกาศ ครสครสคือสิ่งที่เจียนนำเสนอเจียนมิสเตอร์ไทเทนแมนที่อัลบี้วารอนตั้งไว้ให้เนี่ยครับครสครสครสนะครับ63คือปีที่เจียนค้นพบที่ออสเตรเลียไปนอนอยู่ในบ้านของจอมเทพที่ทรงโงกุลไปเรียนวิชาบอลเกงกิ นั่นแหละแบบนั้นเลยครับ ก็เหมือนกับเจียนก็ไปฝึกมาเหมือนกันแต่ว่าฝึกอันนั้นของเจียนมันเป็นธรรมชาติก็คือเจียนหายใจไม่เข้า พอหายใจไม่เข้าเจียนรู้จะทำยังไงดีนึกขึ้นได้พระเจ้าตาบอกว่าเฮ้ยไม่ต้องหายใจมันซะเลยก็เลยไม่หายใจอยู่ๆมันเข้าพืชเลย มันก็เลยกลายว่ามันเริ่มรู้ตรงนี้63